หากท่านปลูกพริกแล้วกำลังเจอปัญหาเหล่านี้ ปัญหาใบหงิก ใบงอ ใบเหลือง ใบด่าง ใบร่วง ปัญหากุ้งแห้ง น้ำร้อนลวก ไส้ขาด แอนแทรคโนส ดินเป็นกรด เชื้อราทางดิน ดินเน่า ดินเสีย ผลผลิตน้อย ปัญหาเหล่านี้แก้ไม่ตก ใช้มาทุกอย่าง หาทุกวิธีก็ยังไม่ได้ผล พี่น้องเกษตรกร อยากแก้ปัญหา อยากลดต้นทุน อยากเพิ่มผลผลิตใช่หรือไม่ วันนี้บิ๊กแจ๊สบิ๊กนุมาช่วยพี่น้องเกษตรกรแล้ว มาลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตด้วยชุดนี้ ชุดผักกินผล 1 ชุดประกอบด้วย นารายณ์พลิกแผ่นดิน 1 กระปุก นารายณ์สูตร 1 1 ขวด นารายณ์สูตร 2 1 ขวด และนารายณ์สูตร 3 1 ขวด วิธีการใช้ไม่ยุ่งยาก ฉีดพ่นทางดินด้วยนารายณ์พลิกแผ่นดิน แก้ปัญหาดินเน่า ดินเสีย ปัญหาเชื้อราทางดิน ระยะก่อนติดดอก ใช้สูตร 1 และสูตร 2 ฉีดพ่นทุก 5 วัน ระยะติดดอกติดผล ใช้สูตร 1 สูตร 2 และสูตร 3 ผสมรวมกัน ฉีดพ่นทุก 5 วัน พริกของท่านจะแตกยอดแตกใบ ต่อยอดติดดอกติดผล พริกดกเม็ดใหญ่ เม็ดสวย เม็ดเงา เก็บเกี่ยวได้นาน มาลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต เพิ่มเงินในกระเป๋า ด้วยชุดผักกินผล 1 ชุด ปกติราคา 3,760 บาท ลดพิเศษเหลือเพียง 2,020 บาทเท่านั้น พิเศษสุดคุ้มหากคุณโทรมา 10 สายแรก รับโปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ 2 ชุดแถม 1 ชุด ย้ำซื้อ 2 ชุดแถม 1 ชุด จัดส่งฟรีทั่วประเทศ มีบริการเก็บเงินปลายทางธรณีสยามใช้ง่าย ใช้ดี เห็นผลจริง เห็นผลเร็ว ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ปลอดภัยทั้งคนใช้ ปลอดภัยต่อผู้บริโภค และปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม โทรด่วน สายด่วนบิ๊กแจ๊ส 094 992 5458 สายด่วนบิ๊กนุ 063 535 3345